สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน นี่จี้จะมาเก็บชะอมที่ยายแกตัดไว้เนาะ เพราะว่าวันนี้คุณยายตำน้ำพริก คุณยายตำน้ำพริกเพราะเดินกลับมาใกล้ๆลูกมาให้พี่ๆป้าๆน้าๆดู แชร์ไปที่เอ่อที่ชะอมสิลูก เห็นไหม ยายแกตัด ตอนนี้มันกำลังแบบ ขึ้นมาใหม่ก็เลยตัดจะไปลวกกินกับน้ำพริกของคุณยายสายซิ่งนะคะ ใครสนใจน้ำพริกคุณยายสายซิ่งสั่งได้นะคะ มีปลาแห้ง มี มีปลาแห้งเพื่อตัดทางแม่ด้วย มีปลาแห้ง มีแคบหมู มีใส่กะปิด้วยนะคะ แบบแห้งๆใส่กะปินะคะ ใครสนใจสั่งได้เลยค่ะ อ่า ก็คุณยายขายไม่แพง คุณยายไม่ได้ปั่นนะคะ คุณยายตำค่ะตำกับมือ ชะอมแบบกำลังตัดยอดกำลังออกยอดนะคะ เห็นไหม อ่าคุณยายตำกับมือนะคะ คุณยายมีอึ่งขายด้วย คุณยายไปส่งมาได้ กิโลละสามร้อยตัวเมียทั้งนั้นเลยนะคะ มีใครสนใจสั่งได้นะคะ อึ่งตากแห้ง ถ้าใครอยากได้ตากแห้งคุณยายก็จะตากแห้งให้ค่ะ อันนี้คือกำลังเกี่ยวชะอมไปกินกับน้ำพริกใช่ไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ กำลังออกเยอะกระนุยกำลังออกเยอะมากค่ะ กำลังออกเยอะมาก คุณตาดิฉันตัดยอดทิ้งค่ะ ก็เลยขึ้นมาใหม่ คุณยายสายซิ่งซิ่งมากค่ะ จริงๆค่ะ น้ำพริกคุณยายสายซิ่งสั่งได้นะคะ สั่งได้อ่าแบบ อุ้ย ต้องไปหาเก้าอี้มาเหยียบแล้วค่ะ เพราะว่าไม่ถึงค่ะ ต้องไปหาเก้าอี้มาเหยียบ เขาเรียกผักขาไหมคะ บ้านพวกคุณเรียกผักขาไหมแต่บ้านที่เรียกชะอมภาษาเขมรเรียกชะอมค่ะ เอาผักขาเหรอคะ คุณยายคุณยายจะทำคุณยายกำลังขี่มอเตอร์ไซค์ไปไหนคะ คุณยายจะไปร้านค้าไปทำอะไรคะ เป็นเป็นที่อะไรนะคะ มาทางนี้ค่ะมาทางนี้ค่ะ มาทางนี้ค่ะลูก แล้วก็มีอันนี้ด้วยนะคะ ใบมะขามอ่อน พริกพริกไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวคุณยายจะทำการลวกจิ้มกับน้ำพริกให้นะคะ อ่ะ นี้ไม่ต้องตัดมันอะค่ะ ดึงอย่างนี้ยังก็ขึ้นแล้วค่ะ ก็ออกแล้วค่ะ ขอโทษนะคะที่ตกใจเมื่อกี้ไม่ได้ตั้งใจ แต่เป็นคำอุทานที่ติดปาก อุ้ย เยอะมากยาย ยายจะลวกใช่ไหม โอเค แป๊บหนึ่งนะคะ ทางมันสะบัดสะบั้นนิดนึงค่ะ แป๊บนึง อุ้ยเยอะมากเลยเฟิร์สเนาะ เรียนนากี่เบิร์ด ก็ต้องกับแอร์นะ อ่ะอ่ะ ก็แล้วแต่พวกเอง เฟิร์สมันอยากไปกินเนาะ ก็ไปดูก่อนนะเขาไม่ให้นั่งกินก็ซื้อมากินที่บ้าน เดี๋ยวพี่ไปก่อนก็ได้ ได้ไปแล้วนะคะ เพื่อนๆค่ะกี่นาทีแล้วลูก
หกนาทีอ่ะ
หนึ่งนาทีเหรอคะโอเคค่ะได้ไปแล้วนี่มีมะเร็งมีชะอมค่ะ แล้วก็อ่ามาเก็บยอดสะเดาฟัด แล้วก็ตามค่ะ เหรอคะ สะเดาระวังมดเหรอโอ้มีมดจริงๆด้วย ไม่ต้องกลัว อู้กลัวแหละกัด สะเดานะคะ นะคะ มันก็มีมีรังมดอ่ะ นี่ พออะพอ ตอนนี้มีไหมลูก ก็มีค่ะเดี๋ยวค่อยเดี๋ยว ปีปีมด โอ้ โอ้ย มดมดมด เอาถ้างั้นได้แค่ไม่เดี๋ยวค่อยเก็บเก็บตอนที่ เอ่อไม่มีมดเนาะเดี๋ยวไปตีมดก่อนนะคะ ได้มาแค่นี้นะคะ คือผักบ้านๆค่ะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวไปลวกแล้วก็กินกับน้ำพริกเนาะ ก็ เป็น วิถี การอยู่ที่แบบบ้านๆนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็ ยอดสะเดาอ่ะเอาไปเผาใส่ใบตองนะคะ ห้ามลวกค่ะ ถ้าลวกแล้วจะขม แต่ทางอีสานหรือสุรินทร์อ่ะ เขาเอ่อ จะนิยมเอาไปเผากับใบตองค่ะ แต่ที่อื่นจี้ไม่รู้นะคะ ที่อื่นจี้ไม่รู้นะคะ แต่ทางบ้านเจี๊ยเขาจะ ใครจะลวกก็ได้ แต่ส่วนมากยายกับเจี๊ยชอบเอาไป ใส่กับ ใบตองค่ะ แล้วก็เผาเกลืออะเผาไฟ พอเผาไฟเสร็จ มันก็จะหอมแล้วก็มันจะไม่ขม ไม่ขมมากเนาะ ได้มาแล้วค่ะทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้กี้ฝากไว้ด้วยนะคะ ไม่มีอะไรมากไร้สาระนิดนึง อาจจะบ้านๆเนาะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีลูก